สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเบิ่งนางสาวดอกแก้ว นี่จะเป็นพ่อเลือดลอย ลูกนี้ได้ 3 ปีแล้ว นี่ท้องลูกละ อันนี้ท้อง พาเบิ่งนางสาวดอกแก้วกัน ดอก พ่อกับแม่มัน พ่อมันออกดำบด แม่ออกแดง บัดลูกออกมา เบิ่งลูกนี่ โอ้โห เอ้ย ลูกนี่ <laughs> เอาหันหน้าเบิ่ง โอ้โห ดอกแก้ว นางดอกแก้ว ตัวแม่ แต่ 5 มื้อละ 5 มื้อแล้ว ดอกนอกแล้ว นี่จะเป็นแก่ง โอ้ หญ้านี่ก็ทนดีเว้ย แวบ อันนี้จะเป็นลูกของเลือดลอย อันนี้ก็แม่น อุ้ย สีหมอก สีหมอก เอา เข้านอกเลย เข้านอกไหม เข้านอกเดินไหม เอาเร็ว เร็ว เร็ว ไป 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 มา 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 ราคางัวก็บ่ดี ขายขี้ไปก่อน อันนี้แม่กวาง กวาง มา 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 บึน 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 ปูน ปูน เด็ก เอ้ย อุ้ย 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 เบาๆ เบาๆ เอ้ย <laughs> ดุกดิก ดุกดิก ดุกดิกเลี้ยงวัว ดุกดิกเลี้ยงวัว โอเค ขอบคุณหลายๆ ครับ